นะคะทุกคนวันนี้ยายฉิมไปซื้อมาเมื่อวานไปซื้อมาทุเรียนมา หมอนทองนะคะโลละหนึ่งร้อยบาท ยายฉิมว่าสิลองผ่าเบิ่งสิผ่าทุเรียนเป็นบ่ <laughs> ไปชมด้วยกันเลยจ้าผ่าทุเรียนนะคะ ยายฉิมจะทำเป็นไหม อันนี้น่าจะเป็นตรงที่พูมันไอ้นี่เนาะพี่น้อง ลูกไม่สวยเท่าไหร่นี่พี่น้องมันเริ่มไอ้นี่ละ เดี๋ยวลองดูกันเลย ผ่าทุเรียนครั้งแรกกับยายฉิมนะคะผ่าครั้งแรกเด้อพี่น้อง ได้กินบ่ดอก สิผ่าทุเรียนให้ ผู้เฒ่ากินพี่น้องโอ้ย ได้กินทุเรียนแล้วนะคะอยู่ฟินแลนด์มาหลายปีไม่เคยกินซื้อทุเรียนมากินเลย กลับเมืองไทยก็เลยจัดเลยลูกนี้สี่ร้อยก็สิบกว่ายูโร ได้เป็นลูกเลยนะคะ ผ่ามันบ่ผ่าคือบักหมี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้คันผ่าคือบักหมี่ว่ามันคัก เดี๋ยวนะคะ ซักมีดลงก่อนพี่น้อง เขาต้องผ่าตามรอยที่เราไอ้นี่เนาะ แม่มได้กินบ่เนาะบัดนี้ อุ้ย น่าจะโดนเนื้อทุเรียนแล้วไหมนี่ ผ่าเซลเลยพี่น้องโดนเนื้อทุเรียนเรียบร้อย ยายฉิมคาดว่า ยังไงนี่ยังไงนี่ เออ ผ่ายากอยู่เด้ ถ้าคนผ่าไม่เป็นนี่ผ่ายากอยู่เด้ อึ๊บ โอ้ยโดนเนื้อทุเรียนแล้วมั้ง เดี๋ยวขอลองไม้เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้มันบ่ตรง ผ่าค่อนข้างจะยากมากนะคะ โอ้ยไม่ได้แล้วพี่น้องจ๋า เขาผ่ายังไงเนาะ ค่อยคือผ่าไม่ได้คือเขา เดี๋ยวจะลองผ่ามาจากตรงที่ตูดนะ <laughs> ผ่าทั้งหัวแล้วมันไม่ตรง โอ้ยผ่ายากอยู่เด้อพี่น้อง ปวดมือเลยนะคะ ได้หนึ่งหนึ่งแง่งละ เละตุ้มเป๊ะแล้วมั้ง เขางัดยังไงล่ะทีเนี้ย อุ้ย เขางัดยังไงล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวจะลองงัดดูนะคะ ผ่าละ อุ้ย น้ำตำ น้ำทุเรียนตำ ใส่ถุงมือก่อนได้อพี่น้อง โอ้ ส่งยากว่าสิพาให้ผู้เฒ่ากิน คือส่งยากแท้ล่ะ อุ้ย ติดเนื้อ โอ้ย แหว่งเนื้อไปหน่อยนึงทุกคน แหว่งเนื้อทุเรียนไปนิดนึง เกือบละ เกือบจะเป็นละ แล้วทีนี้ก็ผ่ายังไงอะ ผ่าตรงข้างหลังมันเหรอ เนื้อขาวจั๊วะนะคะ เดี๋ยวฉิมขออนุญาตปาดตรงนี้เนาะ ปาดกินยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กลัว กลัวมีดโดนขา เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> อืม ได้ละอยู่นะ ได้อยู่นะ โอ้ ดูสิคะ ถุงมือก่อน เออ พูสวยมากเลย หาจานก่อนเด้อ <coughs> พูสวยใหญ่อยู่นะคะนี่ ติดเนื้ออยู่นิดนึง ติดเปลือก แกะได้ไหม แกะได้ไหม โอ้ว้าว โอ้ยหักหล่น โอ้โห พี่น้อง พูสวยนะคะ หล่นแกะได้แล้วค่ะ แต่แบบทุลักทุเลมากนะคะ ชิมก่อนดิ ชิมนิดนึงว่าทุเรียนมันอร่อยไหม หมอนทองนะคะเขาเรียกหมอนทอง แม่ค้าเขาบอก อืม อร่อย หวานพี่น้อง อร่อยหวาน หวานเจี๊ยบเลย ผ่าเสร็จต้องเอาไปทิ้งไกลๆเพราะว่ามันกลิ่นมันแรง สามีค่อยไม่ชอบ ฝรั่งบ้านค่อยไม่ชอบกินทุเรียน มันติดเปลือกก็ต้องกินนะพี่น้อง ได้กินแล้วนะคะ ทุเรียน อร่อยเจี๊ยบ หนึ่งพู ขอชิมก่อน เดี๋ยวพูถัดไปค่อยค่อยแกะ <coughs> พูนี้ขอชิมก่อนนะคะ อื้อหือ หวาน <laughs> หวานมาก หวานกรอบ เอาคลิปนี้ก็กินอ่างเพราะสำนีละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายฉิมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเกิดเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กี้โตชไม่มอ สวัสดีค่ะ เอาแตะไม่ไป